การตรวจสอบความถูกต้องของรายงานงบทดลองรายไตรมาสของ อปท งบทดลอง เป็นรายงานทางบัญชีที่จัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมและแสดงยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภท จากการนำรายการที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมหรือภารกิจในการดำเนินงานทางการเงินและบัญชีของหน่วยงาน โดยมีการจัดหมวดหมู่และสรุปเป็นยอดคงเหลือของแต่ละบัญชีแยกประเภททุกบัญชี ซึ่งมีรอบระยะเวลาของการรายงานที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์ของข้อมูลทางการเงินและบัญชีของหน่วยงาน เช่น รอบ หนึ่ง เดือน รอบ สาม เดือน รอบ หก เดือน หรือรอบ หนึ่ง ปี เป็นต้น รายไตรมาสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นรายงานข้อมูลทางบัญชีที่สรุปผลรวมของการบันทึกบัญชีแยกประเภท ทั้ง ห้า หมวดประกอบด้วย หนึ่ง สินทรัพย์ สอง หนี้สิน สาม สินทรัพย์สุทธิส่วนทุน สี่ รายได้ และ ห้า ค่าใช้จ่าย ทางการจัดทำรายงานงบทดลองรายไตรมาสของ อปท ระดับจังหวัด อปท มีหน้าที่จัดทำรายงานงบทดลองรายเดือน และรวบรวมรายงานงบทดลองรายไตรมาส จัดส่งให้สำนักงานคลังจังหวัดเป็นผู้รวบรวมและตรวจสอบความถูกต้อง สำนักงานคลังจังหวัดจะทำรายงานงบทดลองรายไตรมาสของ อปท ระดับจังหวัด ส่งข้อมูลต่อไปยังกรมบัญชีกลาง รอบระยะเวลาของการรายงานเป็นรายไตรมาสและรอบระยะเวลาในการจัดส่ง ไตรมาสที่ หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม กำหนดการจัดส่งวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ของปีถัดไป ไตรมาสที่ สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม กำหนดจัดส่งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไตรมาสที่ สาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน กำหนดจัดส่งในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ไตรมาสที่ สี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน กำหนดการจัดส่งวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีเดียวกัน งานคลังจังหวัดมีหน้าที่รวบรวมและตรวจสอบความถูกต้องของรายงานงบทดลองรายไตรมาสของ อปท มีขอบเขตทั้ง แปด ข้อดังนี้ หนึ่ง ความสมบูรณ์ของบรรทัดรายการ จะต้องแสดงรหัสบัญชีและชื่อบัญชีครบถ้วน แม้จะไม่มียอดคงเหลือแสดงในช่องยอดยกไป สอง ดุลบัญชีปกติ คือมียอดยกมากระทบยอดระหว่างไตรมาส โดยการบวกหรือหักและนำยอดคงเหลือดังกล่าวบันทึกในยอดยกไปได้อย่างถูกต้อง สาม ผลรวมทางด้านเดบิตและด้านเครดิต ต้องมีผลรวมด้านเดบิตและเครดิตเท่ากัน ทั้งในช่องยอดยกมา ยอดระหว่างไตรมาส และช่องยอดยกไป ยอดคงเหลือรายการยอดยกมาจะต้องเป็นยอดเดียวกันกับยอดยกไปในไตรมาสก่อน และทุกรายการที่แสดงในงบทดลอง ห้า ยอดคงเหลือรายการยอดยกไป ยอดยกไปเท่ากับยอดยกมาบวกเพิ่มขึ้นหรือลดลงของยอดระหว่างไตรมาส กรณียอดยกไปด้านเดบิต เป็นบัญชีที่มีการเพิ่มยอดด้านเดบิตและลดยอดด้านเครดิต กรณียอดยกไปด้านเครดิต เป็นบัญชีที่มีการเพิ่มยอดด้านเครดิตและลดยอดด้านเดบิต หก รายการที่ไม่ควรแสดงยอดคงค้าง หนึ่ง บัญชีลูกหนี้เงินยืมและบัญชีลูกหนี้เงินยืมเงินสะสม สอง บัญชีพักภาษีหัก ณ ที่จ่าย สาม บัญชีสินทรัพย์รอการโอน สี่ บัญชีพักสินทรัพย์ถาวร ระบุประเภท ห้า บัญชีพักสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ระบุประเภท เจ็ด การปรับปรุงบัญชีตามเกณฑ์คงค้าง เจ็ด บัญชี หนึ่ง บัญชีรายได้ค้างรับ สอง บัญชีรายได้รับล่วงหน้า สาม บัญชีวัสดุคงคลัง หรือค่าวัสดุใช้ไป สี่ บัญชีค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ห้า บัญชีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า หก บัญชีค่าเสื่อมราคา ค่าตัดจำหน่าย เจ็ด บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ บัญชีรายได้ค้างรับอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เป็นบัญชีเพื่อรับรู้รายได้ที่เกิดขึ้นแล้วในรอบระยะเวลาบัญชีปีปัจจุบัน แต่ยังไม่ได้รับชำระเงิน บัญชีรายได้รับล่วงหน้าอยู่ในหมวดหนี้สิน เป็นบัญชีเพื่อรับรู้เงินที่ได้รับเป็นค่าสินค้าหรือบริการไว้ล่วงหน้า แต่ยังไม่ได้ส่งมอบสินค้าหรือบริการ แบ่งเป็นสองกรณี กรณีบันทึกไว้เป็นรายได้ และกรณีบันทึกไว้เป็นหนี้สิน บัญชีวัสดุคงคลัง ค่าวัสดุใช้ไปอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เป็นการรับรู้รายการวัสดุที่ต้องมีการตรวจนับจำนวนและมูลค่าของวัสดุคงเหลือ แบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย และกรณีบันทึกไว้เป็นสินทรัพย์ บัญชีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอยู่ในหมวดหนี้สิน เป็นบัญชีเพื่อรับรู้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วในระยะเวลาบัญชีปีปัจจุบันแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงิน บัญชีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เป็นบัญชีเพื่อรับรู้เงินที่จ่ายไปเป็นค่าสินค้าหรือบริการ แต่ยังไม่ได้รับมอบสินค้าหรือบริการ แบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย และกรณีบันทึกไว้เป็นสินทรัพย์ บัญชีค่าเสื่อมราคา ค่าตัดจำหน่ายอยู่ในหมวดค่าใช้จ่าย เป็นบัญชีเพื่อรับรู้การปันส่วนค่าใช้จ่ายอย่างเป็นระบบ ตลอดอายุการใช้งานของสินทรัพย์ หรือการใช้ประโยชน์ของสินทรัพย์ บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ รายการดังกล่าวเป็นบัญชีปรับมูลค่าลูกหนี้ในหมวดสินทรัพย์ เพื่อรับรู้ประมาณการหนี้สงสัยจะสูญจากลูกหนี้ที่คาดว่าจะเรียกเก็บเงินไม่ได้ รายการระหว่างกันให้พิจารณาจากรายการบัญชีแยกประเภทรายการใดที่ อปท มีธุรกรรมระหว่างกันกับหน่วยงานของรัฐอื่น อปท ต้องระบุข้อมูลรายการระหว่างกันให้สอดคล้องกับรหัสหน่วยงานคู่ค้า และชื่อหน่วยงานคู่ค้าในระบบ นิว จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและช่องทางการติดต่อดังนี้